แอปพลิเคชัน True Money ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่าย โอนเงิน หรือว่าลงทุนนะคะ ขั้นตอนสำหรับการลงทะเบียนเข้าใช้แอป True Money ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอนไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station และนี่คือช่วง BY Story สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการเข้าใช้แอปพลิเคชันอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแอป True Money ค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยใช้มาก่อน เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการลงทะเบียนเข้าใช้กันค่ะ เพราะเนื่องจากว่าในปัจจุบันนะคะการใช้จ่ายเนี่ยก็ผ่านทางแอปต่างๆ ผ่านทางกระเป๋าตังออนไลน์กันมากขึ้น เพราะฉะนั้นการชำระเงินที่เซเว่นอีเลฟเว่นสามารถชำระผ่าน True Money ได้ เราก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปดูวิธีการเข้าใช้แอปนี้กันค่ะสำหรับขั้นตอนนะคะ ไม่กี่ขั้นตอนแล้วก็สามารถเข้าใช้ได้เลยไปรับชมกันเลยค่ะ อันดับแรกให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True Money ผ่านทาง App Store หรือ Google Play สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้งานเมื่อเข้าไปหน้าแรก จะเจอคำว่าลงทะเบียน หรือเข้าสู่ระบบอยู่ด้านล่างหน้าจอค่ะ ให้กดไปที่ตรงนั้นได้เลย กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรา จะมีรหัส โอ ที พี ส่งมาที่เครื่องของเรานะคะ ใส่รหัส โอ ที พี หก หลัก และกดยืนยันรหัส โอ ที พี กดสมัครบริการ เข้าสู่ขั้นตอนการสแกนบัตรประชาชน เพียงแค่วางบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ บนพื้นที่ผิวเรียบ โดยให้บัตรอยู่ภายในกรอบสีเขียว และเลี่ยงไม่ให้เกิดแสงสะท้อนบนหน้าบัตร ถือโทรศัพท์ค้างไว้จนกว่าจะขึ้นกรอบสีเขียวอีกครั้ง หลังจากนั้นเราก็กดเริ่มสแกนได้เลยค่ะ หน้าต่อไปจะมีข้อมูลส่วนตัวของเราขึ้นมาให้เรากดยืนยันนะคะ ว่าข้อมูลถูกต้องหรือไม่ หลังจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการสแกนใบหน้า กดยินยอมและเริ่มสแกนใบหน้าได้เลย กำหนดรหัสพิน หก หลักที่คุณต้องการใช้สำหรับการเข้าใช้แอปพลิเคชันนี้ทุกครั้ง หลังจากนั้นจะขึ้นข้อมูลตามทะเบียนบ้าน ข้อมูลที่อยู่ปัจจุบัน และข้อมูลสถานที่ทำงานค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบให้กดถัดไปได้เลย กรุณาตรวจสอบและตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของคุณ หากยินดีรับข่าวสารให้กดเปิดและกดตกลง หากไม่รับข่าวสารนะคะ ให้กดตกลงต่อไปได้เลย หลังจากนั้นค่ะก็จะเข้าสู่หน้าจอสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วก็เริ่มใช้งานแอปพลิเคชันนี้กันได้เลยค่ะ ซึ่งสำหรับบริการที่เรียกว่าสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ มีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการเติมเกม ออมเงินลงทุน จ่ายบิล ซื้อของในเซเว่น รับโอนเงิน เติมเงิน เติมเน็ต Shopping Online ค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาเมื่อเราเข้ามาได้สำเร็จแล้วนะคะสำหรับแอป True Money ก็สามารถที่จะเติมเงินเข้าบัญชีได้เลย โอนรับเงินได้ สแกนได้นะคะ จ่ายเงินร้านค้าได้ มีอะไรให้สามารถใช้ฟังก์ชันได้มากมายเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน จะเป็นกำลังใจมากๆเลย หากกด Subscribe ให้กับเราหน่อย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ